กินอีกแล้วนะคะ ลูกชิ้นลอยน้ำ30 บาท คุณนายก๊วยทำไงก่อน ต้องหวัดดีแม่ก่อน หอมหอมหอมก่อน เออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะ ทำไงหวัดดี ไฟยัง ไม่เอาต้องไฟแม่ก่อนไฟไฟ โอ้ยตามองแต่ของกิน เอา
ก๊วยเอ้ย30เลยนะลูก
มาทายกันว่าจะหมดไหม ไว้บอกจะเหลือเหรอ
โอ้โหโอ้โห ตอนให้กินลูกชิ้นเก่าไม่กิน ต้องซื้อของใหม่ให้กินนะโว้ย
คนต้องกินแทนไง ลูกชิ้นทอดค้างคืนก็ไม่กิน
อร่อยไหม อร่อยไหม เห็นไหมก๊วยเก่งก๊วยกินข้าวก๊วยไม่ฮือฮาด้วยจับได้หยอกได้ บอกพี่ๆหนูกินอร่อยเลย
บอกพี่ๆสิว่ากล้วยไม่กินของค้างคืน
<laughs> มองหน้ามองหน้าไม่มีใครแย่งค่ะกินเลยค่ะ จะมองหน้ามันทำไมอะพี่ฟิล์มอะกลัวมันแย่งเหรอ
ก้อยมือกัน อุ่น
ไม่ต้องมองของเขา เรากินของเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกินกิน
พี่ฟีไม่แย่งหรอก
ค่ะกินเยอะๆโอ้โห
เยอะไหมล่ะมันหมดแล้ว
พี่ๆดู 30 บาท
ลูกชิ้นทอดค้างคืนไม่กินบอกเขาด้วย
กินดีๆ โอ้โห
คนในทั่วที่ฟิล์ม
ขี่ก้อนเบลเลอร์ซะมั้งวันเนี้ย
แม่ใส่น้ำปลาไอ้น้ำตาลไม่ให้เนี่ยแล้วน้ำหมูแดงมันเค็มน่ะคนในทั่ว้เลย
หมดแล ว พอแล้วลูกมา
ถั่วเธอเนี่ย
หันมามองหน้าแม่ก่อน นี่ทางนี้มองพี่ๆก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆบ๊ายบาย
เก็บ ไปขอบคุณก่อน
ไฟค่ะก่อนไฟก่อน โอ้
ยกไม่โดดไม่ไหว
โดดไม่ไหวเลยอิ่ม ไปแล้วนะคะบอกดิ โอ้โหเลียปาก